สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ้อนจะโชว์นี่เลย มาเอาหวายค่ะ เขาสั่งหวายไปขาย อันนี้คือสวนหวายนะคะ ขายมาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว ปีที่สองก็เริ่มขายได้แล้วค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก แต่ว่าหญ้าเยอะหน่อย อันนี้คือเอาไปแล้วรอบนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูหวายกันนะคะ ว่าจะเลือกหวายแบบไหนแล้วเสียบแบบไหนนะ นี่นี่หน่อใหญ่ๆ เห็นไหมคะ หน่อใหญ่ๆ ตรงนี้เลยหน่อนี้เลย เราเราก็จะดูว่ามีหน่อ มีหน่อนี่หน่อหน่อใหม่เขาเพิ่มมาเห็นไหมคะ มีหน่อในหน่อใหม่เขาแทงยอดมาแล้ว เราก็เอาออกได้หน่อเก่านะคะ พยายามแทงอย่าให้โดน หน่อเล็กเขานะ แล้วก็เสียบเอียงๆอย่างนี้นะ แล้วก็เสียบปุ๊บนั่นเห็นไหมคะ ง่ายไหม อันนี้เขาสั่งสองร้อยวันนี้ ขายได้เรื่อยๆเลยนะคะ สั่งสองร้อย ไปค่ะ เราไปหาอีก เราไปหาอีก นี่ไงหน่อเบ้อเร่อเลย โอ้ ตรงนี้ก็หน่อใหญ่เห็นไหมคะ มีหลายหน่อ อันนี้มีหลายหน่อแล้ว นี่เลย มีหน่อเล็กไหม เราก็ดู เราก็ดูว่ามีหน่อเล็กไหม เราก็เสียบแทงอย่าให้มันโดนหน่ออื่นนะคะ อืมง่ายไหมคะ โอ้ อ้าวเด็กๆอย่าโดนหนามนะ นี่คือ พอเราได้เราก็เอาไปเลาะหนาม เราต้องเก็บหนามออกไปให้หมด แล้วก็เอาไปทำการ พอแห้งแล้วเขาก็จะ เดี๋ยว แห้งแล้วเราก็จะเอาไปเผา เผาหนาม เพราะว่าหนามเขาไม่ค่อยละลายไปค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำการเลาะ นี่นะคะเราก็จะทำการเอาหนามไอ้พวกนี้เลาะออก เพื่อสะดวกกับลูกค้า จะได้ไม่โดนหนามเวลาเขาเอาไปลอกเขาก็ต้องเอาไปผ่าอีกทีนึง ผ่าเอาแกนข้างใน เผื่อใครไม่เคยทานนะคะเขาจะมีรสขม รสขมหน่อยๆกลมๆนี่ค่ะ หนามนี้โดนมานี่ปวดมาก พอๆกับเงี้ยงปลาดุกเลย อันนี้หน่อน้อยอย่างนี้เราก็แถมไป ก็ไม่ใหญ่ ร้อยหนึ่งก็จะได้ ส่วนมากเขาสั่งทีละร้อย ร้อยหนึ่งเราก็จะให้เขาประมาณยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่หน่อนะคะ บางคนถ้าถ้าคนไม่เยอะคนในบ้านไม่เยอะอย่างนี้กินกันสองสามคนอย่างนี้ก็ สั่งห้าสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ พอดีกิน ส่วนมากแม่ค้ากับทำไปวัด จะมาสั่ง ส่วนมากเขาสั่งกันทีละร้อย อันนี้มีไม่ถึงไร่เอง ปลูกไม่ถึงไร่ แต่ว่าขายได้ตลอดก็เลยว่าจะปลูกเพิ่มแล้ว เผื่อใครสนใจ แต่ว่าหญ้าเยอะเพราะว่าปลูกแซมกับมะม่วงอีกหน่อยมะม่วงก็โตแล้วค่ะ มะม่วงเอามาปลูกก็สองปีครึ่ง สองปีครึ่งเขาก็ออกลูกแล้วนะ ต้นที่เห็นนะคะในสวนน่ะ ก็ออกลูกแล้วนะคะปีตะกี้นี่คือ ให้ให้ให้ลูกแล้วให้ผลผลิตแล้วแต่ว่าไม่เยอะเรา เราเหลือลูกไว้ให้ไม่เยอะอะค่ะ เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่ เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวก็เราก็มัด เราก็มัดเห็นไหมคะมีเต็น มีเต็นหน่อแบบนี้เลยแล้วก็มานับก่อน สองสี่หก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดหน่อเพราะว่ามีแต่หน่อใหญ่ๆ อันนี้ เราก็มัด แล้วก็เตรียมไปส่งลูกค้า อันนี้ส่งถึงบ้านเลยนะคะ ส่งถึงบ้าน ส่งถึงบ้านเลยค่ะ Delivery เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องอ้อมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ